อีกคำนึงนะ อิ่มหรือยัง
ขอบคุณนะพลอย
นิว เป็นอะไรหรือเปล่า
นิวสงสารพลอยอ่ะ ที่ต้องมาดูแลนิว
โห เรื่องแค่นี้เองไม่เป็นไรเลย เราอยู่ด้วยกันมาตั้งนาน ยังไงก็ต้องดูแลกันอยู่แล้ว
แต่นิวไม่อยากเป็นภาระพลอยไง
เราไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะ
ทิ้งนิวไปเถอะพลอยควรเจอคนที่ดีกว่านิวอ่ะคนที่ดูแลพลอยได้
พูดแบบนี้อีกแล้ว เราคุยกันแล้วไม่ใช่หรอว่าจะไม่พูดแบบนี้อีก
นิวไม่อยากให้พลอยเหนื่อยอ่ะไหนจะทำงานแล้วต้องมาดูแลนิวอีก
แค่นิวตั้งใจรักษาตัวเองให้อาการมันดีขึ้นบ้าง แค่นี้พลอยก็หายเหนื่อยแล้ว เข้าใจใช่ไหม นิว
นิวขอโทษนะที่ต้องทำแบบนี้ นิวรู้สึกผิดและไม่อยากให้พลอยต้องเหนื่อยไปมากกว่านี้แล้ว ขอบคุณพลอยที่เป็นภรรยาที่ดีและคอยช่วยเหลือดูแลนิวมาตลอด ขอให้พลอยไปเจอคนที่ดีๆ ที่ดูแลพลอยได้ดีกว่านิว รักเสมอ จากนิว
ครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณต้องใจเย็นก่อนนะครับ สามีของคุณอาจจะไม่ได้เป็นอะไรมาก อย่าเพิ่งกังวลไปนะครับ
ขอโทษค่ะ พอดีว่าฉันเป็นห่วงเขามากไปหน่อยกลัวว่าเขาจะอยู่ไม่ได้
แล้วคุณได้ลองโทรหาญาติเขาหรือยังครับ
สามีฉันเขาไม่มีญาติที่ไหนเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวถ้าได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวผมจะรีบแจ้งให้ทราบนะครับ
ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลค่ะ เจอแล้วเหรอคะคุณตำรวจ ฉันขอคุยกับเขาหน่อยได้ไหมคะ
นิวไม่ได้หายนะยังอยู่สบายดีไม่ต้องห่วง พลอยใช้ชีวิตให้มีความสุขเถอะแค่นี้นะ
อ๋อนิว นิว คุณลุงคะ เคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ คุณน้าคะ เคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ นิว อยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหลค่ะ ฮะ เจอตัวแล้วเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะคุณนักสืบ สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะ
มีครับ พลอย
นิว ทำไมนิวถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
พลอย นิวขอโทษนะ
ไม่เป็นไรมา เดี๋ยวพลอยช่วยนะ
เอ๊ะอย่าพลอย ตัวนิวสกปรก
ที่ผ่านมาพลอยก็ดูแลนิวมาตลอด ไม่เป็นไรหรอก
นิวขอโทษ
ขอโทษทำไมอ่ะ
นิวมีเรื่องอยากจะบอกพลอยอ่ะ ก่อนหน้านี้นิว ที่ผ่านมานิวตั้งใจหนีพลอยไป เพราะว่านิวไปคบกับผู้หญิงอีกคน
พี่นิวอยากกินอะไรคะ
อะไรก็ได้ค่ะ ตามใจหนูเลย
แล้วที่พี่บอกว่าจะย้ายมาอยู่กับหนูเมื่อไหร่อะคะ
สิ้นเดือนนี้แหละ พี่เตรียมบ้านไว้ละ
พี่นิวน่ารักที่สุดเลย
พี่ก็น่ารักสำหรับทรายคนเดียวแหละ แต่นิวไม่กล้าพอที่จะบอกเลิกพลอย ไม่รู้จะทำยังไงดี นิวก็เลยวางแผนนี้ขึ้นมา เพื่ออยากให้พลอยทิ้งนิวไป
เป็นไงบ้างวันนี้ เบื่อไหม
เบื่อนิดหน่อย แต่พลอยก็ไม่เคยทิ้งนิวไปไหน แถมยังดูแลนิวเป็นอย่างดี ไม่เคยรังเกียจอะไรเลย มันยิ่งทำให้นิวรู้สึกละอายใจเข้าไปใหญ่ สุดท้ายนิวตัดสินใจทิ้งพลอยไป แล้วบอกให้ไปเจอคนที่ดี เพื่อที่จะให้นิวไปใช้ชีวิตกับทราย ดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังไปได้ดี นิวกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่แล้ววันหนึ่ง เวรกรรมที่นิวเคยทำไว้กับพลอย มันคงสนองคืนย้อนมา ทำให้นิวต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงจริงๆ ทราย ทราย ทราย
จะเรียกอะไรนักหนา อยากกินก็ไปหยิบเองดิ
ทรายเดี๋ยวก่อนสิ ทราย ทราย นิวคิดว่าทรายคงจะเป็นเหมือนพลอย ที่คอยดูแลนิว
ทราย ทรายเดี๋ยวก่อนสิทราย ทรายไปไหนอะ ทราย
ขอโทษนะ ทั้งที่นิวหนีไปมีคนอื่น แต่พลอยก็ยังเป็นห่วง และตามหานิวจนเจอ
ที่ผ่านมา พลอยซื่อสัตย์กับนิวมาตลอด คอยดูแลนิวแทบทุกอย่าง แต่นิวตอบแทนพลอยแบบนี้เหรอ
นิวขอโทษจริงนะพลอย นิวผิดไปแล้ว นิวสัญญาว่าจะไม่ให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นอีกอะ นิวขอโอกาสได้ไหม
พอเถอะนิว พลอยรับไม่ได้จริงๆอะ
พลอย พลอยฟังนิวก่อนพลอย นิวขอโอกาสได้ไหมพลอย พลอย อย่าทิ้งนิวไปเลยนะพลอย พลอย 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 นิวขอร้องล่ะกลับมาหานิวก่อนได้ไหม พลอย